เราก็เกิดภาวะความกดดันด้วยเช่นกันนะครับ การเรียนรู้เรื่องของธุรกิจก็เหมือนกัน ก็คือเหมือนกับการเรียนรู้ วันนี้คือเราเรียนรู้เรียนรู้เรื่องของชีวิตจริง การเอาไปได้จริง ใครที่ตั้งใจมาก นำความรู้ไปได้จริง แล้วก็ใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด และทำมันสม่ำเสมอต่อเนื่อง ก็ต้องพบเจอกับความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับ คนที่จบเป็นแพทย์เป็นหมอวิศวกรพยาบาล นักธุรกิจ ล้วนอาศัยความรู้การสะสมมา บางคนจบปริญญาตรี บางคนจบปริญญาโทปริญญาเอก ล้วนสำคัญอยู่ที่ว่ามุ่งหมายเป้าหมายก็คือความสำเร็จ บางคนจบป สี่ ก็สำเร็จได้ บางคนไม่มีความรู้ก็สำเร็จได้ เพราะการตื่นรู้ เหมือนพระพุทธเจ้าของเรา ก็คือการเตียนตื่นรู้ การตื่นรู้การเบิกบานในสิ่งที่เราร่ำเรียนอยู่ วันนี้บริษัท พี เอ็น เจ นะครับ ก็เป็นตัวกลางสำคัญนะครับ ก็เป็นสถาบันหนึ่ง ที่เรามาเข้ามาสัมผัส เรียนรู้ว่าแต่ละอาจารย์ แต่ละผู้นำเนี่ยก็คือเหมือนครูของเรา ผมขอฝากอยู่อย่างหนึ่งว่า ต่อจากนี้ไปท่านไหนก็แล้วแต่ ต่อวันต่อไปในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าจะอยู่ที่ พี เอ็น เจ หรือไม่อยู่ก็แล้วแต่ ผมอยากให้ทุกท่านว่าหากวันไหนที่ทุกท่านท้อ ทุกท่านเหนื่อย ให้ทุกท่านระลึกถึงเสมอว่าเรา มี เป็นศิษย์มีครู นะครับ เราเป็นศิษย์มีครู ทุกอย่างที่เราเรียนรู้มาเนี่ย ถ้าไม่มีครูเราก็ไม่มีวันนี้นะครับ พี เอ็น เจ ก็เป็นต่อจากนี้ไปก็เหมือนบ้าน เหมือนสถาบันที่เป็นครูให้กับทุกท่าน ที่จะพา ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ สถาบันทุกสถาบันครับ ก็อยากเห็น นักเรียนหรือนักศึกษาประสบความสำเร็จ สถาบันแห่งนี้ก็อยากจะให้ทุกท่าน ได้สำเร็จอย่างที่เราตั้งใจด้วยเช่นกันนะครับการเรียนรู้ไม่ได้ง่ายเลยครับ มันลำบาก มันต้องต่อสู้ คุยกับผู้คนอีกมากมาย ดังนั้นใจอย่างเดียวครับ ใจที่เป็นนักสู้ ใจที่ไม่ยอมแพ้ บางท่านอายุเยอะ บางท่านอายุน้อย ไม่สำคัญครับ สำคัญที่เป้าหมาย ความสำเร็จ มากน้อยไม่เหมือนกันนะครับ ขอแค่ว่าเราเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ Active Action กับมันขนาดไหน วันนี้ผมมีความตั้งใจมาก ที่เปิดบริษัท พี เอ็น เจ วันนี้ก็เหมือนกันในการเปิดคอร์สแคมปิ้งครั้งแรกที่มาจังหวัดกาญจนบุรี ก็เบื้องต้นก็ขอขอบคุณที่ ทุกท่านได้เสียสละเงินบางส่วน สละรถส่วนตัวที่เข้ามาร่วมกับบริษัท พี เอ็น เจ อย่างมีน้ำใจ แค่นี้ผมก็ซาบซึ้งเป็นอย่างมากนะครับ โอกาสต่อไปผมสัญญาว่าผมจะไม่ให้ทุกท่านเดือดร้อนนะครับ ก็คือบริษัทจะมีส่วนกลางในการจัดสรรให้ทั้งหมดนะครับ เพื่อความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็เพื่อไม่ให้ทุกท่านได้เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับ เราจะมีแคมเปญข้างหน้าอีกที่เรารอท่านอยู่ เราหวังว่าบทเรียนการเรียนรู้จากนี้ไป ขอให้เป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน ไม่ต้องแข่งขันกัน แข่งขันกับตัวเอ เพื่อให้ไปสู่ความเส้นทางแห่งความสำเร็จนะครับ ผมจะทำบริษัทนี้ให้มั่นคงนะครับ โดยที่จะไม่ทำให้มันหวือหวา หรือว่าฉกฉวยโอกาสจากทุกท่าน หรือผมจะใช้ทุกท่านเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินให้ผม ตรงนั้นผมไม่ทำ ผมจะทำบริษัทนี้ให้มันเติบโต ค่อยๆเติบโตก็ได้ แต่ขอให้มันเติบโต ผมก็พอใจละ ผมทำให้ทุกท่านที่เป็นนักเรียนที่เป็นนักเรียนในวันนี้ อยากเห็นเขาอยากเห็นทุกท่านเนี่ยเติบโตนะครับ เป็นผู้ใหญ่ ในวันข้างหน้าที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ความสำเร็จทางด้านไหนไม่สำคัญครับ สำคัญที่ว่า เรา มาถูกที่หรือเปล่า มาถูกทางหรือเปล่า ที่สำคัญที่สุดคือ เรามีใจต่อใจให้กันหรือเปล่า ถึงแม้เราสำเร็จ แต่ ที่บ้านไม่ไม่โอเคเลย หรือเราไม่มีความสุขในความสำเร็จเลย มันก็ไม่ใช่ บางคนพ่อแม่อยากให้เป็นหมอ แต่ตัวเองไม่ชอบ ตัวเองอยากเป็นวิศวะ ทั้งๆที่พ่อพ่อแม่ก็ อยากให้เรียนเราก็ทำทำไม่ได้ อะไรอย่างนี้ เราเส้นทางที่เราไปเราก็เหมือนกัน ดังนั้น อยากย้ำเสมอว่าเรา มีศิษย์ เราเป็นศิษย์มีครูนะครับ หากเหนื่อยหากท้อขนาดไหน คิดถึงผม คิดถึงผม คิดถึงผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่จะ ต่อสู้ไปด้วยกัน เราอยากเห็นความสำเร็จ ไม่ใช่แค่บริษัทสำเร็จอย่างเดียว วันข้างหน้าบริษัทสำเร็จ ผมบอกแล้วว่ามีอะไรที่ตื่นเต้น มีอะไรที่เซอร์ไพรส์กับทุกท่านอีกมากมายนะครับ ก็ ฝาก พี เอ็น เจ ดังสโลแกนที่ผมว่าฝาก พี เอ็น เจ เราจะทำ พี เอ็น เจ ให้กระหึ่ม ในวันข้างหน้า ให้มันเติบโตให้โลก ให้โลก ให้ฟ้ารู้ว่า พี เอ็น เจ นะครับ เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ช่วยเรื่องของชีวิต แล้ว ยังไม่พอช่วยเรื่องของความมั่นคง ความก้าวหน้าของทุกท่านด้วย วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณจากใจ ก็ขออภัยในบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ทุกท่านอาจจะไม่สะดวกหรือยังไงนะครับ อยากให้ทุกท่าน นะครับ ต่อจากนี้ไป ตั้งใจเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือทำกิจกรรมทุกอย่าง ให้มันเรียบร้อยอย่างที่หลายหลายๆสตาฟที่ท่าน วางไว้อย่างอย่างตั้งใจนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกรอบนึงนะครับ ที่ทำให้ พี เอ็น เจ ได้จัดแคมปิ้งในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ผมขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ได้ประสบความสำเร็จกับธุรกิจ พี เอ็น เจ อย่างยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า แล้วพบกันที่ความสำเร็จขอบคุณครับผม